รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เขาบอกว่าเป็นการแต่งสวนสไตล์อังกฤษ Yeah yes man yeah I'm a girl yeah I'm a, I'm a baby yeah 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 โอ้โห ทุกคนกรอบนอกนุ่มในมากอยากให้ยินเสียง นี่ได้ยินไหม
ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของปากน้ำปราณเราเลยครับ ก็เป็นโกงกางอายุร้อยกว่าปีครับ
โอ้ ใหญ่มาก มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้า กับรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางกลับมาพบกับน้องโอนินอีกแล้วนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะนินยังคงพาเพื่อนๆมาอยู่ในมินิซีรีส์ของการเที่ยวประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ เวลาคนมาประจวบคีรีขันธ์ก็จะต้องแบบมาหัวหินจะต้องมาทะเลแน่ๆที่นี่ที่เดียว แต่ว่าน้องนีนนะคะอยากบอกทุกๆ คนเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ วันนี้นะคะนินจะพาทุกคนไปเจอกับอำเภอปราณบุรีค่ะ ซึ่งอำเภอปราณบุรีนะคะ บอกเลยว่าเป็นอำเภอที่ที่เที่ยวเยอะมากๆ แล้ววันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกนะคะคือวนอุทยานปราณบุรีค่ะ จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศนะคะ นินจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเจอแหล่งเรียนรู้ดีกว่า ให้ได้ไปเจอความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนค่ะ ที่นี่นะคะเราจะได้เห็นถึงความเขียวชอุ่ม ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สัตว์ต่างๆ นานาเลย จะเจอกับอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ นินจะพาเพื่อนๆไปชิคแล้วก็ไปชิลที่ปราณเบอรี่ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นฟาร์มคาเฟ่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นการแต่งสวนสไตล์อังกฤษ Yeah yes man yeah I'm a girl yeah I'm a, I'm a baby yeah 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 แล้วอย่างที่นินบอกนะคะ พอเป็นฟาร์มคาเฟ่เนี่ยโซน outdoor เขาอะจะเป็นทั้งสวนผักสวนดอกไม้ให้เราได้ไปถ่ายรูปชิคๆชิลๆกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะนินจะพาเพื่อนๆไปเล่นกับสัตว์ค่ะ สัตว์ตัวนี้นะคะขนดกขนปุยขนอุยสุดๆ นั่นก็คือนินจะพาทุกคนไปที่จับแพะชนแกะค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นฟาร์มแพะแล้วก็ฟาร์มแกะแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยเขาบอกว่าที่ตรงนั้นนะเป็นผืนน้ำจะรดไปเจอกับภูเขาโอ้โห นี่แค่จินตนาการก็แบบต้องสวยมากแน่ๆ แล้วยังมีทุ่งหญ้าที่เขาเอาไว้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอีก และวันนี้นะคะ นินจะพาทุกคนไปรู้จักกับปราณบุรีให้มากยิ่งขึ้นกับทีมหนึ่งวันปราณบุรี ชื่อนี้มีแต่ความสนุกค่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ถึงจุดหมายแรกของเรากันแล้วค่ะว่าณอุทยานปราณบุรีนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ นินจะไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวแค่คนเดียวค่ะ นินมีคนนี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของวนอุทยานปราณบุรีค่ะ
พี่ขวัญคะก่อนอื่นนินอยากรู้ว่าว่าณอุทยานปราณบุรีคืออะไรคะ
ค่ะ วนอุทยานปราณบุรีอะค่ะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองเก่า แล้วก็ป่าคลองคอยนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ของโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นักท่องเที่ยวคือสามารถเดินแล้วก็ศึกษาข้อมูลได้เลย ระยะทางแค่หนึ่งกิโล
อ๋อ โอเค งั้นตอนนี้นะคะ ไปเที่ยวไม่ซ้ำทางที่วนอุทยานปราณบุรีด้านในกันค่ะไปเชิญเลยค่ะพี่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะพี่ขวัญ
อันนี้คือฝักของต้นโปรงแดงอ่า
คือต้นนี้ค่ะทุกคน
แล้วก็ที่เห็นที่แตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมา อันนี้ก็คือเวลาเขาแก่แล้วหลุดออกจากขั้วเนี่ย เขาก็จะปักลงไปเลย
อ๋อ
เราจะต้องเอาตรงด้านแหลมเนี่ย ซึ่งมันจะมีรากเนี่ยค่ะ เป็นตุ่มอย่างนี้
ค่ะ
เป็นรากของเขาเนาะ เอาไว้ด้านล่าง
อา
แล้วก็เอาต้นอ่อนของเขาเนี่ยไว้ด้านบน ตามธรรมชาติเลยเนี่ย เห็นไหม พอเราปล่อยไปแล้วเขาจะปักลงไปเลย
อุ๊ย ตอนนี้นะคะพี่ขวัญก็ได้พาเราเนี่ยเดินลัดเลาะป่าโกงกางเหรอคะเดินมาเรื่อยๆจนถึงท่าเรือค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วหลังจากท่าเรือน้องจะต้องเจอกับอะไรต่อคะพี่ขวัญ
เดี๋ยวจะส่งต่อให้พี่เตี้ยเลยนะคะ ในการไปชมพื้นที่ที่เป็นป่าโกงกางร้อยปี ที่เป็นอีกหนึ่งอันซีนของวนอุทยานปราณบุรี
อา และนี่คือลุงเตี้ยค่ะสวัสดีเจ้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมชื่อนายสมเด็จนาคดี หรือว่าที่วนอุทยานปราณบุรีก็เรียกลุงเตี้ยนะครับ
อาลุงเตี้ยจะพาเราไปเจอกับวิถีชีวิตชุมชนด้วยใช่ไหมคะโอเค
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราต้องรีบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะลงเดี๋ยวมันจะเหือดแห้งซะก่อน
จ้ะ ครับผม
ไปกันค่ะมาค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ลุงเตี้ยค่ะ จุดนี้ที่ลุงเตี้ยพาหนูมาเนี่ยคืออะไรคะ
ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของปากน้ำปราณเราเลยครับ ก็เป็นโกงกางอายุร้อยกว่าปีครับ
โอ้
เหลาต้นขนาดนี้นี่ใช้เวลายาวนานมากครับ
ใหญ่มากทุกคน
ร้อยยี่สิบเซนนะครับ
แล้วนี่สูงประมาณกี่เมตรจ๊ะลุง
ผมน่าจะสามสิบเมตรสี่สิบเมตรได้ครับ
โอ้โห เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้เห็นป่าชายเลนประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยเขายังไม่หมดค่ะ เขายังมีจุดชมวิวหอคอยค่ะ เขาบอกว่าเห็นวิวเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องตามนินไปดูค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ นินต้องขอบคุณลุงเตี้ยมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอจุดไฮไลท์ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่ะลุงเตี้ยเดินกลับเลย ไปด้วยอะไรก็กัน สวยมากทุกคน ตอนนี้นะคะนินพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่จุดชมวิวหอคอยค่ะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ถ้าใครที่มาวนอุทยานปราณบุรีแห่งนี้เนี่ยต้องมาจุดนี้ให้ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าทุ่งโปรงทองค่ะ จะมีทั้งต้นที่เราปลูกเมื่อกี้ที่พี่ขวัญบอกว่าให้หยิบมาแล้วก็พอปล่อยก็จะจมโคลนลงไปใช่ไหมคะเขาก็จะโตมาแล้วก็สวยแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นทั้งโปรงขาวแล้วก็โปรงแดงนะคะ แต่ว่าเขาเรียกรวมๆกันก็คือทุ่งโปรงทองนั่นเองค่ะ สวยอ่ะทุกคนตรงนี้คือสวยมากๆค่ะ ก็ถ้าใครนะคะได้แวะเวียนมาที่วนอุทยานปราณบุรีแห่งนี้ก็อย่าลืมตรงนี้แล้วก็อย่าลืมลุงเตี้ยด้วยนะคะ มีทั้งล่องเรือได้เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนด้วยค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็นินอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครไปที่ไหนก็ตาม ยิ่งถ้าเป็นสถานที่ธรรมชาติด้วยแล้วเนี่ยอุทยานต่างๆ หรือคือเมื่อกี้ได้คุยกับลุงเตี้ยคือลุงเตี้ยเวลาเขาไปออกเรือหรือว่าไม่ว่าถ้าไม่มีงานวันนี้เขาก็จะไปออกเรืออยู่ดีเขาจะเก็บขยะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนว่าถ้าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอยากให้ทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ เก็บขยะไปทิ้งที่บ้านก็ได้หรือหาถังขยะทิ้ง อย่าทิ้งแถวนี้เลยค่ะ เราจะได้รักษาธรรมชาติให้ยั่งยืนและสวยงามกับเราต่อไปนะคะ เอาล่ะ จบที่วนอุทยานปราณบุรีของเราแล้ว เราไปที่ที่สองกันดีกว่า ซึ่งนินบอกเลยว่าสวยและน่ารักไม่แพ้ที่นี่เลยค่ะ ไปดูกัน ถึงที่ที่สองแล้วจ้า ที่นี่นะคะคือปราณเบอรี่ค่ะ กรอบนอก นุ่มใน กรอบมาก อืม อืม
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุโดยเชฟมิชลิน
ถึงที่ที่สองแล้วจ้า ที่นี่นะคะคือปราณเบอรี่ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราเดินจนเหนื่อยแล้วจนตอนนี้เนี่ยเราต้องการอะไรเย็นๆแล้วก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีแค่โซนคาเฟ่หรือร้านอาหารเท่านั้นค่ะ เขายังมีที่พักด้วย เผื่อใครที่แบบอยากมาเที่ยวชมสวนทานอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยอยากพักก็ที่นี่เขามีครบจบในที่เดียวเลยค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะนินไม่ได้พาเพื่อนๆไปดูที่พักแต่อย่างใดแต่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูฟาร์มของเขาค่ะ ไปดูสวนผักสวนดอกไม้ของเขา นั่นก็คือปานเบอรี่ฟิลนั่นเองค่ะ เราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ตามนินมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะพอเราเดินมาจากบูธด้านหน้าที่เราออเดอร์อาหารแล้วใช่ไหมคะที่นี่เนี่ยเขาจะมีโซน outdoor ค่ะที่เป็นสวนแบบนี้ น่ารักมากด้านในก็จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะให้เราได้มาถ่ายรูปกันซึ่งโซนแปลงผักตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นวัตถุดิบหนึ่งในอาหารของเราด้วยนะคะแล้วก็บริเวณร้านของเขาเนี่ยเขาจะไม่มีห้องครัวหรือว่าเคาน์เตอร์ทำอาหารนะคะเขาก็จะมีโซนในบ้านของเขาซึ่งอาหารเขาก็จะทำโซนในบ้านเลยแต่ว่าตรงนี้นะคะเหมือนเราเนี่ยมีนี่เลยทุกคนดูนี่โรงกระจกตรงนี้นะคะเหมือนแบบเวลาเราปลูกผักในเรือนกระจกอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเขา adapt ด้านในให้เป็นที่ทานอาหารค่ะให้เป็นที่ชิลนะงั้นเดี๋ยวนินขอถ่ายรูปกับดอกไม้นิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารด้านในกันดีกว่าค่ะ โอ้มาการิตา โอ้มาการโรเต ว้าวทุกคนค่ะน่ากินมาก โอ้โหอาหารที่นี่นะคะถ้าเรามองเผินๆเราจะมองว่ามันดูเป็นแบบ healthy food มากเลยนะเหมือนทานเข้าไปคือไม่รู้สึกผิดแน่ๆเลยอะเรามาดูดีกว่าว่านินออเดอร์อะไรกันมาบ้างค่ะมาดูที่น้ำก่อนนะคะอันนี้เป็น kombucha tea ค่ะหรือว่าชาหมักนั่นเองนะคะเป็นแบบเย็นนะแล้วก็อันนี้เป็น vegetable juice นะคะก็คือน้ำผักนั่นเองนะคะเขาก็ mix มาให้เรานะคะ แล้วก็ส่วนของคาวค่ะที่นินเลือกมาอันนี้นะคะคือ croque monsieur ค่ะเหมือนจะเป็นแซนด์วิชนะคะแบบนี้น่ากินมากแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นพิซซ่าค่ะซึ่งที่เลือกมาก็คือเป็นแซลมอนแล้วก็เปปเปอโรนีนะคะส่วนอันนี้คือ bruschetta ค่ะก็จะเป็นตัวขนมปังแล้วก็ด้านบนท็อปปิ้งด้วยตัวเอ่อ tomato นะคะหรือว่ามะเขือเทศนั่นเอง งั้นนินขอเริ่มที่ตัว honey toast ก่อนนะคะก่อนที่ไอศครีมเขาจะละลายนะนี่ชอบตรงนี้มากทุกคนดูดิสตรอเบอรี่เขาลูกใหญ่มากเรามาลองชิมดีกว่านะคะขนมปังก็คือลูกใหญ่มาก โอ้โหทุกคนกรอบนอกนุ่มในมากอยากให้ยินเสียง นี่ได้ยินไหมนี่โอ้โหด้านในฉ่ำเนยสุดๆอือหืออืม อืมอร่อยมากขนมปังเขาทำดีมากมากมากค่ะกรอบนอกนุ่มในกรอบมากด้านในกัดเข้าไปคือจุยส์มากตัวเนยที่เขาทำอะค่ะคือจะมีความเค็มแล้วก็พอทานไปกับไอศครีมหวานๆเย็นๆคืออื้อหือทุกคน เข้ากันมาก อร่อยมาก มา มาที่อันนี้กันดีกว่านะคะ นี่ นี่คือบลูเชตต้าค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะท็อปปิ้งด้วยเหมือนเป็นตัวมะเขือเทศที่ว่าเขาเอาไปทำกรรมวิธีมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ อืม อืม รสสัมผัสเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าเป็นเปรี้ยวที่สดชื่น ปลายลิ้นมีรสชาติเผ็ดนิดๆค่ะ แล้วก็มีความเค็มตามมา แล้วก็ความหอมมันแล้วก็กรอบของขนมปังค่ะ อร่อยมาก ใครที่ชอบมะเขือเทศนะคะ นินว่าอันเนี้ยอร่อย หรือแม้กระทั่งว่าไม่ชอบกินมะเขือเทศเลยแล้วอยากลอง อันนี้ก็น่าลองมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเมนูที่มีมะเขือเทศอีกอันนึงที่ต้องลองอะค่ะ ถ้าใครอยากลองเริ่มกินมะเขือเทศอันนี้ก็อร่อยนะคะ ลองดูค่ะ บลูเชตต้าค่ะ นินขออนุญาตพักมาชิมตัวน้ำดีกว่า อันนี้คือคอมูชะทีนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม รสชาติที่ได้มาเปรี้ยวก่อน แล้วหลังจากนั้นตามมาด้วยความหอมที่ขึ้นจมูกเลย อร่อยมากค่ะ คือจริงๆเขาบอกว่าเป็นชาหมักนั่นแหละ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือหอมมากๆ อร่อยค่ะ สดชื่นสุดๆไปเลย เรามาลองที่ vegetable juice กันดีกว่าค่ะ อืม คือไม่รู้เลยว่าด้านในเขามีอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญคือผักที่เขาใช้เป็นผักที่มีกลิ่นค่ะ เอาจริงๆสดชื่น มันทำให้รู้สึกเหมือนเราทานเข้าไปแล้วมันก็โล่งจมูก โล่งข้างในหมดเลย เหมือนฟีลกินน้ำขิงน้ำอะไรแบบนั้นนะคะ ที่ทานเข้าไปแต่เป็นแบบเย็นอะ อร่อยมากค่ะ ใครอยากทานอะไรอร่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เจอสวนดอกไม้ด้านหลังสวยๆแบบนี้ได้ถ่ายรูปสวยๆได้ทานของอร่อยนะคะ ปราณเบอรี่ที่ปราณบุรีค่ะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวนี้นะคะ ขอเติมพลังให้กับพุงของนินก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกับเจ้าแพะเจ้าแกะกันค่ะ ที่สุดท้ายที่เราจะปิดทริปที่อำเภอปราณบุรีแห่งนี้นะคะ นินพาเพื่อนๆมาที่จับแพะชนแกะจ้า จู บีบีกู ดูดิหล่อไหม โอ้ หล่อจัดหล่อจัด
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power ไทยทิปจัดโปรโมชั่นชุดรักแม่จ๋าตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถึงแล้วจ้า เบ นี่คือที่สุดท้ายที่เราจะปิดทริปที่อำเภอปราณบุรีแห่งนี้นะคะ นินพาเพื่อนๆมาที่จับแพะชนแกะจ้า ใช่ไหม นี่นะคะที่นี่ค่ะ ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จับแพะชนแกะเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ท้ายเขื่อนปราณบุรีค่ะ ก็จริงๆสถานีที่เนี้ยถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีน้ำเนาะแต่ว่าพอเขื่อนเขาน้ำเริ่มลดลงอะค่ะ ช่วงนี้บริเวณนี้ก็เลยจะกลายเป็นเหมือนทุ่งหญ้านะคะ ส่วนแพะกับแกะนะคะ ที่นี่เนี่ยปกติชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ค่ะ แต่ว่าพอเขาเอามาปล่อยนะคะ แล้วมีนักท่องเที่ยวมาเห็นเนี่ยเขาก็อุ๊ยเริ่มเป็นจุดสนใจว่าเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจนะ เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เราได้มาดูแพะดูแกะแบบธรรมชาติจริงๆนะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวก็เลยเริ่มมากันเรื่อยๆ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่เขาก็เริ่มพัฒนาที่นี่เรื่อยๆค่ะเอาจริงๆตรงเนี้ยพอใครมามันยังไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบมีคาเฟ่มี facility หรือว่ามีห้องน้ำคือมีอะไรต่างๆเงี้ยไม่ไม่เลยค่ะเพิ่งใหม่สดๆร้อนๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเล่นกับน้องแพะน้องแกะที่นี่กันดีกว่า บอกเลยว่าเชื่องมากๆ ดูเจ้าตัวนี้สิคะคือนินอุ้มมาเป็นชั่วโมงแล้วเขาไม่หนีไปไหนเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะเผื่อใครมาเราก็กลัวว่าเอ้ยจะไม่มีน้ำกินหรือเปล่าจริงๆเขาก็มีร้านค้าเล็กๆค่ะ ที่มีขายน้ำขายเอยอะไรแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมกันค่ะ ส่วนทางเข้านะคะก็อย่างที่นินบอกพอยังไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทางก็อาจจะมายากนิดนึงแต่ว่าไม่ยากเกินใจหรอกค่ะนินเชื่อว่าถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้โหรับรองว่าคุ้มค่ะยังไงก็คุ้ม <laughs> เขียวมากแล้วช่วงที่เรามาเป็นช่วงแบบกำลังฝนฝนปรอยปรอยกำลังดี เพราะฉะนั้นทุ่งหญ้าเขาก็จะยิ่งเขียวชอุ่มค่ะทุกคนสวยมาก โอ้ ทุกคนคะตรงนี้เหมือนคอนเสิร์ตเลยค่ะโอ้ my god ทุกคนคะตอนที่เราได้มานะคะแม่ๆเขาก็มีขายสับปะรดด้วยนะแล้วก็เขาเนี่ยปอกสับปะรดมาให้เราได้ลองชิมกันค่ะ อร่อย อ่ะตัวเองก็อยู่ที่นี่นะตัวเองทำไมไม่ไปขอเขากิน ซึ่งสับปะรดที่นี่นะคะที่แม่ๆเอามาให้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพันธุ์พื้นถิ่นของที่นี่ค่ะ อืมหวานมากอืมเน้นว่าใครมาที่นี่ต้องแบบว่า เพลินนะคะอยู่ได้ทั้งวัน เย้ ทุกคนค่ะทริปนี้ฮิวใจมาก อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดียังเจอน้องแพะน้องแกะที่สุดจะน่ารัก แถมยังได้ความรู้อีกนะคะวันนี้โอ้ยเป็นยังไงคะกับมินิซีรีส์ทั้งสองอาทิตย์ที่นินพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับประจวบคีรีขันธ์ให้มากขึ้นค่ะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะนินพาไปประจวบคีรีขันธ์ตอนล่างอย่างอำเภอบางสะพานนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะนินพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ตอนบนค่ะ ที่อำเภอปราณบุรีแห่งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ได้มาฝากเพื่อนๆทุกคนก็คือนี่เลย ความสดชื่น ความเขียวชอุ่มนะคะ แล้วก็โห ความสบายเย็นไปหมดเลยละค่ะ จริงๆอ่ะประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดที่ยาวก็จริงนะคะ แต่นินว่าถ้าใครเนี่ยอยากขับรถลงใต้ก็อาจจะลองแวะ drop สักหนึ่งวันนะคะ เป็น one day มาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะ นินว่ามันตอบโจทย์แล้วก็ฮิวใจมากๆเลยค่ะ อย่างเราไปอำเภอบางสะพานก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งพอมาอำเภอปราณบุรีก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งถึงจะเป็นจังหวัดเดียวกันนะคะ แต่ว่าต่างอำเภอเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแล้วล่ะค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นินพาทุกคนเนี่ยไปสนุกที่ไหนกันมาบ้างไปดูกันค่ะ ที่แรกนะคะนินพาไปเจอกับความรู้ไปเจอกับความอุดมสมบูรณ์เลยนั่นก็คือวนอุทยานปราณบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเราไปเจอทั้งแบบต้นโกงกางที่มีอายุเกือบจะถึงสองร้อยปีต้นใหญ่มาก แล้วก็ไปเจอทั้งปูทั้งกุ้งทั้งปลาโอ้โหเต็มไปหมดเลยที่นั่นนะคะ อุดมสมบูรณ์มากจริงๆค่ะ ถ้าใครนะคะอยากแบบเอาจริงๆนะแบบแค่มาเดินเล่นก็ได้มาถ่ายรูปก็ได้นะคะ ตรงทุ่งโปงทองอ่ะสวยมากถ่ายรูปสวยมากเพื่อนๆอยากให้มาจริงๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะนินพาเพื่อนๆเนี่ยแบกท้องค่ะไปฝากไว้ที่ปราณเบอรี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นฟาร์มคาเฟ่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่รับรองว่าสวยแล้วก็น่ารักที่สำคัญอบอุ่นมากๆค่ะ อาหารอร่อยจนแสงออกปากทุกอย่างเลย ทั้งน้ำเครื่องดื่ม honey toast โอ้โหตัวแบบขนมปังเขาคืออร่อยรสชาติยังติดปากอยู่เลยอยากกินอีกแล้ว <laughs> และที่สุดท้ายนะคะก็คือที่นี่เลยจับแพะชนปุ้มกับแกะนะคะพอมันยังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับมันเลยคือความเป็นธรรมชาติค่ะ เราได้เห็นธรรมชาติของทั้งตัวน้องแพะน้องแกะเองที่เขาก็ไม่ได้สนใจคนฉันก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินเดินเนี่ยเนี่ยค่ะเดินไปเรื่อยๆของชีวิตเขาและอยากมากินเขาก็กลับมาแบบนี้หรือแม้กระทั่งว่าเราได้เห็นพ่อๆแม่ๆที่แบบว่าเขาใช้ชีวิตวิถีชีวิตชุมชนอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มาทำจับแพะชนแกะกันตรงนี้แล้วเขาก็จะรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากๆก็คือเอาวัตถุดิบที่ปลูกตามฟาร์มตัวเองแล้วก็เอามาขายที่นี่ด้วยค่ะก็ถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวไม่ซ้ำทางตามนินเนี่ย route map สามที่นี้จบปึ้งในวันเดียวรับรองว่าหิวใจเบิกบานใจอย่างแน่นอนค่ะแล้ววันนี้นะคะนินใช้งบไปเพียงแค่ ใครอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบนี้นะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลย ใครที่สแกน คิว อาร์ code ไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่ search Facebook นะคะ แล้ว search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางรับรองว่าเห็นที่เที่ยวอีกเต็มไปหมดที่รอให้คุณไปเที่ยวไม่ซ้ำทางอยู่นะคะ เอาละค่ะ ในครั้งหน้านะคะ นินจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปชิคไปชิลหรือว่าจะมีมินิซีรีส์ที่จังหวัดอะไรอีก ติดตามกันได้นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยนินต้องลาไปก่อนแล้วพร้อมกับน้องแพะน้องแกะ และวิวสุดแสนจะประทับใจค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยิปปี้
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Amarin ที